ขอเชิญร่วมงานเปิด S and C Apartment ณ Apartment S and C วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ กำหนดการ เก้านาฬิการ่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์ สิบเอ็ด รูป สิบนาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ สิบสองนาฬิการ่วมรับประทานอาหารโต๊ะจีน สิบเก้านาฬิกา เชิญชมฟรี คอนเสิร์ตนักร้องดังจากค่ายแกรมมี่โกลด์นำโดยตายอรไทย
ขอขอทักว่าคนยังหากันบ่
ข้าวทิพย์ธิดาดิน
เหนื่อยวันไหนค่อยคืนมานะ คนไร้ค่าจะหลบ
เอิ้นขวัญวรัญญา
ก็คนกำลังน้อยใจ
ต้นคูณอนันตา
สู้บ่ได้ดอกลา
เก๋ไอลดา ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ ร่วมงานเปิด S and C Apartment ถนนเทิดไทย เจ็ดสิบเก้าทับหนึ่ง บริหารโดยคุณธวัชชัยและคุณสวลักษณ์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด ห้า